อันนี้ร้องได้ อาจจะมี สักคน มีใครไหมสักคน ยอมทนและฟังเรื่องราว บ้านที่ดี ก็เหมือนไม่มี มันคือนรกที่ดีใช่ไหม บางทีฉันก็ปวดร้าว ว่าฉัน ใครก็
หนาวเหรอ
หนาว ชอบเบาๆ
อ๋อ
หนาวไหมลูก
หนาว
เสียงแบบ เสียงมันลมแล้วผิวขน
นี่ ตบมือให้ลุงทศหน่อยครับ เพลงเมื่อกี้แคลิฟอร์เนียนะครับของ Eagle นะครับ ทนายร้องได้แต่แคลิฟอร์เนียนะ ที่เหลือก็มั่วๆไปนะ อันนี้เป็นความสุขนะครับของคุณลุงทศนะ คุณลุงทศเนี่ยมีความสามารถหลายด้านนะครับ ตั้งแต่แทงสนุกนะ เล่นดนตรีนะครับ แล้วก็เล่น ดนตรีไลฟ์อยู่ในเฟซใช่ไหม ตอนนี้กำลังมีความสุขกับการดูวิวข้างทางอยู่นะ ตบมือให้กับลุงทศหน่อยครับสำหรับเพลงนะ นะลุงทศมีเพลงไทยบ้างไหมที่จะร้องคาราบาวอะไรได้ไหมเพลงไทยเพลงไหน เพลงไหนก็ได้ ที่ลุงทศชอบนะ
โลโซก็ได้
โลโซ เดี๋ยวมาร้องด้วยกัน เออ
20,000ผมช่วยไป4,000จริงๆพี่
เสียให้ใครคะ20,000
ก็ค่าเดินทางกับที่วัด 12,000ใช่ไหม แล้วก็ค่าเดินทางเขา10,000แล้วผมช่วยไป 4,000
คุณแม่และน้องชื่ออะไรนะคะ
กิติพล ศิริเวช
ไม่ได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่นี่เหรอ
เองรู้จักบอลไหม
ไม่แล้วทำไมไม่เอาไปอยู่กับเราอ่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนคะ
คนมาบังคับเอาเงินกับแม่
แม่ใจเย็นงั้นเดี๋ยวแม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวให้น้องบาสพูดแม่อยากให้อยู่กับเราไหมคะ
ไม่ใช่วันนั้นน่ะน้องไม่ได้มาไปที่เผาชนไก่น้องอยู่ในที่วัด
เอาแล้วแม่ไปหาที่วัดเหรอคะ ผู้ใหญ่เอาน้องมาแล้วทำไมถึงไม่
มันมากับรถของสุวรรณภูมิ
เขาบอกมีรถสุวรรณภูมิไปรับมาและ
รถสุวรรณภูมิมา
ที่รถสุวรรณภูมิมันเป็นรถเจ้าหน้าที่ชุดนั้น
ของเจ้าหน้าที่น้อง
ไม่ใช่ของนี่น้องเขารู้จักอยู่ของชาวบ้านนะ
อ๋อ
ของผู้ปกครองเขานะพี่
งั้นบ้านของพี่สารวัตรกำนันอยู่ที่ไหนนะคะ
หมอ เนี่ยอยู่ในซอยข้างๆหลังตลาด
งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันแล้วลองไปเชิญชวนให้เดี๋ยวให้น้องบาสซึ่งเคยเป็นอดีตพ่อบ้านชวนน้องด้วยไหมคะ
เฮ้ยไม่ฟ้าพี่ต้องไป
ไม่ต้องไปที่สุวรรณก่อนไม่เป็นไรตอนนี้หาวิธีส่งลงไป
ดูก่อน เดี๋ยวพี่ก็จัดการเอง
หาพี่เขาไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ก็น้องเขาพาไปให้เอง
ไม่ถ้าพวกเรามาอย่างเงี้ยตามเราไปเลยมันจะง่ายกว่าถ้าทิ้งนานเขาไม่ไปแน่หนูรู้นิสัยพวกน้องเขา
ตอนนี้ท่านกำนัน อัน
สวัสดีค่ะ
นี้หมอปลาที่เป็นทางออกสุดท้ายที่เราจะพึ่งแล้วเนาะ
ก็อย่าให้กำลังจัดการไง
ไม่ถ้าเราไปวันนี้ค่ะตามกันมาได้เลย
ให้เดี๋ยวกำลังจัดการเอง
เขาจะดื้อ ใช่เพราะเขาจะดื้อ
ก็เอาตำรวจไงก็เอาตำรวจ
ตำรวจมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ก็เอาตำรวจมาให้คุย
ท่านกำนัน เราจะรับคุมตัวเขาไปส่งในบ้านที่หมอปลาได้ไหม ตำรวจอันนี้จะรับเรื่องร้องเรียนประจำ อันนี้ที่เมืองหลวงมี5 คนนะ ก็พี่ปาเขารับได้เราเลี้ยงดูง่าย
ยินดีช่วยแล้วไม่ต้องเสียเงินค่าอะไรเลย
เรามีแต่ค่าน้ำมันลดลงไปเนี่ยแหละ
เข้าใจพี่เพราะตอนนี้อยู่กับผมเนี่ย20 กว่าคนพรุ่งนี้จะมาอีกแต่ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ที่บ้านผมมีเป็นร้อยลูกผมก็มี
แต่นี่มันคือมันมาบังคับเอาเงินกับแม่แล้วทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของ เราไม่รู้จะหาทางออก
แต่เราไม่ได้เจอเขาไงเพราะวันนั้นเขาอยู่ในวัดเขาไม่ได้มากับเรา ชุดเนี้ย
ไม่ได้มากับเรา
เขาบวชอ๋อเขาบวชใช่ไหม อ๋อชุดที่ไม่ให้มาชุดที่โดนกล่อม
แล้วมันมีไอ้ที่บวชอยู่ที่ผมส่งภาพให้ดูเมื่อกี้
ชุดที่ มันไม่ได้บวชเอาเงิน ไม่มีใบสุทธิไม่มีฉายงฉายาไม่มีอุปชามันแต่งตั้งตัวมันเอง
ก็ เอาทางไม่ได้บวชทีนี้ถ้านั่นพ่อเขาจะเอาลงไปเนี่ยผมจะพาไป
ยินดียินดีพี่
ครับก็ถือว่าผมได้ประสานพี่แล้ว
นะ ได้เรามีเบอร์กัน นะพี่ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวช่วยนะโอเคครับไป ไม่ต้องเครียดยินดีช่วยเลยครับ
อันนี้เขาเดือดร้อนจริงๆพี่ครับเดือดร้อนจริงนะ
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมดวงดีเป็นบุญวาสนาได้มาพบพี่
โชคดีพี่โชคดีครับ โชคดีครับ
ลุ้นตั้งแต่
ที่วัดไม่ได้มาที่นี่แล้วก็ทางสุวรรณภูมิเขารับไปแล้ว
นี่เห็นไหม ก็ยังมีตำรวจน้ำดี
แล้วทีเนี้ยเขาอยากมาอยู่ที่บ้านเรา
เป็นบุญวาสนาครับ
ให้เราได้ช่วยเหลือกัน
ก็ขอบคุณมากขอบคุณที่ได้ช่วยชุมชนผมหน่อยนึงผมก็ขอบคุณนะขอบคุณมาก
เห็นไหมนี่คือตำรวจน้ำดีนะฮะ สู้ๆพี่สู้ๆสู้ๆไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น
นะ ก็ยินดีนะ
นะ โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากสู้ๆนะเป็นกำลังใจนะพี่ผู้หญิงขอบคุณมากนะเป็นกำลังใจนะ
แล้วพี่พาไปนะ ครับครับไป
สู้ครับเป็น MC เป็นกำลังใจอยู่ นะฮะ
ไปจุดมุ่งหมายเดิม อาม นะพี่สู้
มาครับเพิ่งส่งกลับมา
พี่เอาไปไว้ที่บ้านผมก็ได้ พี่ไม่ต้องร้อง คนดีลูกคนนี้ป้า พี่
บ้านหมอปลาสวัสดีค่ะ
ป้า
อันนี้น้องเขาเป็นสารวัตรกำนันอยู่แล้วตอนนี้เป็นแพทย์ประจำตำบลแต่ลูกเขาไปติดแล้วไม่มีทางออก
ค่ะเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะคะ
นะฮะก็ส่งลงไปที่โน่นแล้ว ส่งไปแล้วทีนี้ก็ขึ้น
ดู
ไม่ได้หนูแอบถ่าย
อย่าหันหน้าไปเลยครับคุยกับผมนี่
เออ
คุยกับผมไม่ต้องหันหน้าไปเดี๋ยวคนจะไม่ชอบนะครับ
เขา เขา เขาไม่ให้ดู
เออ
ผมก็ถามว่าขอดูหน่อยได้ไหมเขาบอกไม่ได้ไม่ได้เขาก็ดันผมออกมาเขาไม่ให้ดู
นะครับ
เขาไม่ให้ดู
แล้วอยู่นาน
ว่า
มาอยู่นานยัง
มาอยู่ หลายเดือนแล้วล่ะ
ยังหลักเดือนนะบางคนอยู่เป็นปีนะครับ
มันคือเหมือนกับที่มาบวชนะเหมือนกับเขาซื้อความสบาย
อืม
คือถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็โหดก็แบบเนี้ย
อืม
แต่นี้ว่าถ้าเสียเงินแล้วนะเหมือนกับมาอยู่กองนอกนะคือบวชเป็นพระก็สบายหน่อย
แล้ว แล้วอยู่ครั้งแรกเลยอ่ะตอนที่ โดนจับข้อหาเสพถูกไหมครับก็ต้องโดนคดีเรื่องเสพก่อน
อ่า ผมเป็นคนพามาเอง
ใช่ไหม อ๋อก็คือพ้นเกี่ยวกับคดีความอะไรก็คือจบไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ อ๋อไม่มีการดำเนินคดีเรื่องเกี่ยวกับทางศาลทางอะไรเลย
ไม่มีไม่มี
ข้อหาเสพก็ไม่โดนเนาะก็คือรู้ว่าลูกชายมีพฤติกรรมติดยาเสพติดก็เลยขอพามาบำบัด
ใช่ ก็หวังที่พึ่งสุดท้ายอ่ะคือ เออวัดน่าจะช่วยบำบัดหรือว่าเออเสียเงินเสียทองอะไรเราก็ไม่ว่านี้ว่า
ครับ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็นึกแบบ เสียใจอ่ะ
แล้วนี่พี่ก็คือรีบมาทันทีเลยเหรอคะ
ก็มาทันทีเลยเนี่ยผ่าฝนมาเนี่ย
แต่เดี๋ยวก็คือเขาจะต้องเอาไปตรวจก่อนเนาะไปเอาไป
ก็ เนาะเขาจะไปตรวจโควิดตรวจร่างกายตรวจโรคติดต่อนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นโรคผิวหนัง
ที่เข้ามานี่วันที่เขาแจ้งนี่ที่ผมไปนี่ต้องไปโรงพยาบาลนะไปตรวจนะ
อืม
ตรวจโควิดตรวจปอดนะถึงเข้ามานี้ได้นะงั้นเขาไม่
อืม เข้ามากองกันอยู่เลยเนี่ย เออเพราะ ทางที่ได้รับแจ้งไปเนาะบางคนโดนซ้อมโดนทำร้ายเนาะก็
โดน
แล้วก็บางคนอดข้าวโดนอดอาหารอาหารที่นี่ได้กินวันละมื้อเดียว
วันละมื้อเดียว
ใช่มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ คือตัวสถานที่เขาเป็นที่ฟื้นฟูสมรรถภาพเนาะเขามีเงินรายได้อุดหนุนจากวัด
แต่ว่าวันที่ผมเข้าโบสถ์ที่ไปบวชนะ
ครับ
คือต้องเห็นแล้วมันทุเรศนะคือ เป็นหิดกากเกลื่อนหมดแล้วพระท่านก็ถกให้ดูลูกชายผมก็ถกให้ดู
อืม
แล้วผมมองดูในโบสถ์ที่ไปบวชนะคือน้ำเหลืองแฉะหมดเลยนะคือทุกคนเป็นโรคหมด
ครับ
เป็นโรคหมด
ผมเห็นมีคนส่งภาพไปให้ดูทาง ที่เขามาร้องเรียนมาครับก็เห็นแล้วแหละ
โอ้ยแล้ว เมื่อ2 วันเนี่ยเมื่อ ผมก็คือลูกชายบวชก็ถือว่าดีนะก็ทำบุญซื้ออะไรมาเข้าวัดซื้ออะไรต่ออะไรคือว่าเหมือนกับเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราอะ
ครับ
คือว่าอยากให้แบบช่วยเหลือวัด
อืม
ลูกเราจะได้ดีอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตรงนี้เข้ามันเราก็รู้สึกเสียใจ
ครับ
มันคือไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
วันนี้ก็มีผู้ปกครองมารับหลายคนเลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
<chuckles> เพราะว่ามันไม่มีใครอยากแค่ลูกติดยาก็แค่นี้ก็เจ็บพอแล้วเนาะ
ใช่
อืมไม่น่าซ้ำเติมกันอะ
แล้ววันที่ผมมานะก็ซื้อ แม่เขาก็ซื้อหนมซื้ออะไรมาก็ซื้อหนมโอ้โหมันเหมือนก็แบบ หิวโหยฮะ
ครับ
แบบพอได้กินขนมได้กินขนมห่อ5 บาทห่ออะไรเงี้ยเป็นก็แย่งกันกินทุกคนก็หวัดดีหมดพ่ออะไรคือได้กินขนมมาเหมือน ก็หิวสุดๆนะ
อืม
เหมือนก็หิวสุดๆอะ เป็นทำนองเนี้ย
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
แล้วไปดื้อไม่ได้ดื้อเขามีตีนะตี
ใช่ๆ
ตี
แล้วน้องน้องมีโดนบ้างไหมคะ
ก็ต้อง โดนดิเพราะว่าทุกคนถ้าไม่อยู่ในวัดเขาต้องโดนหมด ก็เคยถามเขาโดน
อืม
เป็นคนที่มาทำเนี่ยเขาบอกไหมว่าเป็นใครเป็นพวก
คือถามว่าโดนไหมไอ้โดนนะเราไม่ว่าเราไม่อะไรเราคือว่ามันเป็นงั้นเขาคงไม่อยู่
มันอาจจะมีกฎระเบียบเขา
เหมือนระบบทหารงั้นเขาคงไม่อยู่ แต่นี้ว่าเราไม่ชอบที่ว่าไอ้เนี่ย เกี่ยวกับ
ความสะอาด
ความสกปรกหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ให้ดูเกากันไม่เห็นแฉะพี่ก็เห็นนั่นเห็นไหมนะเฟอะหมดเลยนะ
<chuckles> เห็นมีคนถ่ายรูปบางคนมีแผลหัวแตกยังมีเลย
นี่
เออ
โอเคค่ะ